สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องนะครับ ช่องลูกอีสานขาดงทุกๆท่านนะครับผม เป็นยังไงพี่น้องนะครับหลุดกุกจักเดียบอนะครับ ผมตั้งกล้องไว้แล้วผม ยังไปทำธุระนะครับ หลิ่วตันครับตัวนี้เป็นนกขาล้มอีกตัวหนึ่ง นะครับ หลังจากเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วแล้วครับพี่น้องหารถยากหลายผมก็เลยได้เกี่ยวมือเอาครับพี่น้องนะครับ เกี่ยวกับเมียกับแม่เฒ่ากับพ่อเฒ่า นาหาหกไร่นะครับใส่เวลาอยู่อาทิตย์หนึ่งพี่น้องนะครับ จนมาแล้ว หารถยากหลายพี่น้อง ผู้ใดมีรถเกี่ยวเขาเอามาเกี่ยวเนี่ยเด้อครับเด้ออยู่ทางโพนทองจะเป็นมันหายากครับ รถเกี่ยวเขาครับเอามาเกี่ยวให้แน่ครับ ผู้ใดมี ยังล่าหลังยังล่าสมัยอยู่ครับทางนี้ เอาพี่น้องนะครับ ตัวนี้เป็นนกหลิ่วตันครับเอามาเบิ่งตนเบิ่งตัวกัน ผมใส่กรงนี่ตัว ใส่กรงบักไอ้นั่นแต่ก่อนนะครับ เจอเลย เอาเด้อเอาเด้อนะครับเดี๋ยวผมสิหาหม่องหอยกัน โอ้คือมืดแท้ หลิ่วตันขาล้มพร้อมเด้อครับพี่น้องนกตัวนี้ หลิ่วตันขาล้มนะครับ เป็นนกตัวนะครับเกณฑ์ครับนะครับต่อสายไฟได้นะครับได้ทุกอย่าง เป็นนกหลิ่วตันขาล้มครับ ความหลายอีหลีครับทั้งหนุนทั้งขัดนี่บ่ต้องห่วง เสียงนี่ก็พี่น้องคือสิได้ยินแหละเนาะครับเนาะเสียงเนาะก็เสียงกลางๆไว้หาใหญ่ครับ นกตัวนี้ อ๋อเดี๋ยวผมสิหานกมาจดให้เบิ่งนะครับฟังเสียงคู่นะครับเสียง ขันโยนนี่ได้ยินไปแล้วนะครับเดี๋ยวฟังเสียงคู่กันเบิ่งสิคู่บ่นะครับ จะขายหนาบ่แต่เก่าขายหนารู้ดินก <laughs> เอาเด้อ เอาเร็วเอาเอา นั่นรูปรอครับ อุ้ยลมแห้งครับพี่น้องนะครับลมแห้งอีหลีมื้อนี้ มื้อนี้เมื่อวานนี่ลมแห้งครับ ขาเกี่ยวเข่าพี่น้องนะครับเลยบ่ได้ลงคลิปนะครับ นกนี่มาอยู่แต่ดนมือละละนะครับ เอาพี่น้องนะครับที่สั่งจองนกไว้เอาสี่โลดนะครับผมมานะครับผมสิลงคลิปให้โลดผมมาส่วนสิได้มาแต่ละตัวนี่ นะครับส่วนสิได้มาแต่ละตัวนี่ก็ ใช้เวลาอยู่พอสมควรครับ นะครับก็สิให้ผู้ใดผู้หนึ่งแบบว่า ผมว่าเอาสี่โลดให้ผมเป็นกลางให้ความยุติธรรมไปเลยนะครับผมว่า ผู้ใดเห็นก่อนก็โทรก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนโลดครับเอาสี่โลดนะครับ เอานี่หลิ่วตันครับเบิ่งชัดๆเจนพี่น้องเอา เกียนครั้งนี้นก ตัวใหญ่ครับบ่นกตัวน้อยนกตัวใหญ่ เสลยเป็นร้อยครับนกตัวนี้ เสลยเป็นร้อยแล้วนะครับ เฉลยเป็นร้อยนะครับเอาท่านใดสนใจนะครับ หลิ่วตันต่อนะครับมันหมันคารมที่ดีนะครับ เอา ขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้พ้อกันวันที่ยี่สิบสี่ครับลืมบอกวันที่ยี่สิบสี่นะครับเดือน เอ่อพฤศจิกายนนะครับหกสี่ พ้อกันยามมื้อเช้านะครับ หลิ่วตันหลิ่วตันโอ้เก่งเก่งครับนกตัวนี้รับรองครับรับประกันนกของ พ่อใหญ่ร้องเนี่ยครับนกอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละครับ เพิ่นสิเกี่ยวเขาเพิ่นก็ อยากติดติดขัดขัดเลี้ยงเงินเงินทองทองครับ กับบ่ว่ากันพี่น้องนะครับ ก็ผู้ใดมีหยังก็เอามา แลกมาเปลี่ยนกันไปนะครับ เอาพี่น้องนะครับสนใจก็โทรมาเลยครับหลิ่วตันหรือว่าสิเป็นนกฝึก หรือว่าสิเป็นนกตัวใดก็ได้ครับโทรเข้ามาสอบถามเบิ่งนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ คลิปหน้าพอกันไหมพี่น้อง โชคดีมานี่ใช้แม่ยายงามน้องเมียสวย น้ำกันสุขุสุขคนเด้อครับผมเอาโอเคครับ